อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ดูนะคะวันนี้นะคะก็คือเป็นการวิธีการหาผลคูณนะคะแล้วก็เราจะมาตรวจสอบความสมเหตุสมผลกันนะคะ มาดูนะคะข้อที่1เลยนะเดี๋ยวคุณครูจะเริ่มแสดงวิธีทำข้อที่1เลยเดี๋ยวเราจะได้ทำพร้อมกัน คุณครูจัดหน้านี้กัน ไหนนักเรียนลองอ่านโจทย์ข้อที่1สิคะโจทย์ให้อะไรคะ
0.9 คูณ 7
0.9 คูณ 7
0.9 คูณ 7 ใช่ไหมคะเวลาเราแสดงวิธีการหาผลคูณนะคะเราก็เอา สู่ตัวทศนิยมนะคะอยู่ข้างบนแล้วก็เอาจำนวนเต็มนะคะก็จะอยู่ด้านล่างนะคะเป็นตัวคูณ พอเห็นชัดไหมคะ นักเรียนเห็นชัดไหม
ค่ะ
ชัดนะคะ ทีนี้ เราก็มาคูณกันปกติเลย7คูณ9ได้เท่าไหร่คะ7คูณ9หรือว่า9คูณ7ก็ได้แล้วแต่นักเรียนถนัดว่าจะเอาสูตรคูณแม่ไหน9 7ได้เท่าไหร่คะ เร็วป.5 สูตรคูณแม่9ก็ได้หรือแม่7ก็ได้
82 9 7 82
9 7 82ถูกไหม60เท่าไหร่
63ค่ะ
63นะคะ63แล้วก็จะใส่3ทดไปเท่าไหร่คะ
7 23
ทด6ต่อไป7 7คูณ0ได้เท่าไหร่คะ
7 คูณ 0 0ครับ
ได้0แล้วตรงนี้มันตรงเนี้ยมันจะมีจุดใช่ไหมคะเราก็เขียนจุดตรงนี้ด้วยให้มันตรงกัน7คูณ0ได้0แต่ว่ามันมีทดข้างบนดึงลงมากลายเป็นเท่าไหร่คะ กลายเป็นเท่าไหร่เอ่ยกลายเป็น6นะคะดึง6ที่เป็นทดลงมาก็จะกลายเป็น 6.3 นะคะข้อนี้และทีนี้คำตอบมันจะกลายเป็น 6.3 ใช่ไหมก่อนที่เราจะตอบเราต้องมาหา อะไรคะตรวจสอบความสมเหตุสมผลว่ามันถูกต้องหรือเปล่าเดี๋ยวคุณครูจะ ตรวจสอบตรงนี้นะคะ 0.9 โดยการเราจะตรวจสอบโดยการประมาณค่านะคะ 0.9 เวลาเราประมาณค่าจำนวนเต็มจะกลายเป็นเท่าไหร่คะ
7
ได้ 7 ถูกไหม 0.9 เอานี้ก่อน เอาตัวที่เป็นตัวตั้งก่อน 0.9 ประมาณค่ากลายเป็นเท่าไหร่นะ
สีแดง
ดูข้างหลัง
ได้1ครับ
ได้ 1 นะคะ ต่อไปจำนวนที่ 2 คือจำนวนไหนคะจำนวนที่ 2
ต่อไป ต่อมา สีแดง
อะ
แล้วก็ มาม่า
7 ใช่ไหมคะจำนวนที่ 2 คือ 7ทีนี้มาดูสิคะเวลาเราตรวจสอบคำตอบปุ๊บดูตามตัวอย่างในหน้าหนังสือหน้า 129 นะคะเขาเขียนว่าเนื่องจากจำนวนที่เขากำหนดมาคือ 0.9 เวลาเราประมาณค่าจะเท่ากับ 1 แล้วก็ซึ่งอะไรคะ ซึ่งอะไรต่อเอ่ยดูหนังสือได้ยังหน้า 129 ไหนหนูลองวิเคราะห์ซิเวลาเราจะตรวจสอบ ความสมเหตุสมผลเราต้องทำยังไงต่อเราประมาณค่าตัวที่เป็นตัวตั้งเสร็จแล้วคือ 0.9 เมื่อกี้ที่บาได้ตอบแล้วใช่ไหมคะเวลาเราประมาณค่ามันจะเท่ากับ 1 แล้วทีนี้ซึ่งอะไรคูณกับอะไรถึงจะเท่ากับเท่าไหร่คะ ตอบได้ไหม เปิดได้ยังเอ่ย
เปิด
ใครจะตอบไหมถ้าตอบได้ 10 คะแนนนะคะ
หัวใจ
เดี๋ยวคุณครูเฉลยนะคะแล้วก็เอา 1 ตรงนี้ที่เราหาการประมาณค่านะคะเอา 1 มาคูณกับอะไรคะมาคูณกับตัวที่เป็นตัวคูณคือ 7 จะเท่ากับเท่าไหร่คะ1คูณ7ได้เท่าไหร่เอ่ย
50บาท
หรือว่า7คูณ1ก็ได้7 1
7
ได้7นะคะพอเราได้2บรรทัดนี้เสร็จแล้วบรรทัดที่3ในตัวอย่างก็คือคำว่านั่นคือก็คือเอา 0.9 คุณครูจะไม่เขียนคำข้างหน้าแล้วนะให้เวลานักเรียนตรวจสอบนักเรียนเขียนทำแบบนี้ก็ได้ทำสั้นๆนะคะจะได้ไม่ต้องเขียนยาว 0.9 คูณด้วย 3 จะประมาณค่าเป็นเท่าไหร่คะ จะประมาณค่าเป็นเท่าไหร่คำตอบข้างบนคืออะไรคะ
เก้าชื่อชนะเจ็ดเยี่ยม
คืออะไรเอ่ย
คือ
ที่เราได้เมื่อกี้
โด
บนพอย
เก้า
ต์มองไม่เห็นเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณครูขยับก่อน ก็จะเท่ากับ7ให้หนูเขียนแค่นี้ อันนี้คือคำตอบที่อยู่ข้างบนใช่ไหมพอข้างล่างเขาเขียนว่าตรวจสอบความสมเหตุสมผลหนูก็เขียน 0.9 ประมาณค่าเท่ากับ1 1คูณ7เอาคำตอบที่เราได้ประมาณค่าเมื่อกี้มาคูณด้วยตัวตั้งในตัวคูณตรงนี้ จะเท่ากับเท่าไหร่ก็มาเขียนแล้วก็เอาโจทย์ก็คือ 0.9 คูณ เอาใหม่คุณครูเขียนผิดละ เอา 0.9 คูณอะไรคะ คูณด้วยตรงนี้ ตัวคูณคือ 7
จะเอาที่ค่ะ
จะประมาณค่าได้เท่ากับจำนวนที่เราหาก็คือ1คูณ7จะเท่ากับ7ทำตรงนี้เสร็จได้ยังคะ
ใช่แล้ว
สุดท้ายบรรทัดสุดท้ายดังนั้น
สุดท้าย
6.3 เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล
ขอบคุณ
มองเห็นชัดไหมให้หนูเขียนเองแล้วกันนะคะ
บอกแล้ว
ดังนั้นแทนสัญลักษณ์3จุดนี้ก็ได้ดังนั้นนะคะ 6.3 เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล อดิลาเสร็จหรือยังคะอนุเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วขอบคุณค่ะ
มาริยามเสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วนะคะคนอื่นๆเสร็จหรือยัง เดี๋ยวเราเพื่อนแป๊บนึงนะคะคนที่เสร็จแล้วไหนหนูลองทำข้อที่2เลยลูก ทำข้อที่2เลย14คูณ4คูณด้วย 10.3 จะเท่ากับเท่าไหร่
T T
ข้อที่1เสร็จหรือยัง นิบาลิกเสร็จหรือยังคะนิบาลิก นภัตตาเสร็จหรือยัง
T
ต่อไปเราไปข้อที่2กันนะคะข้อที่2เดี๋ยวคุณครูจะเอาเป็นปากกาสีแดงนะคะจะได้มองเห็นชัดกว่านะ
ว้าว
ใช่ค่ะลอกตามเลย มาดูข้อที่2กันนะคะคุณครูจะยกตัวอย่างข้อที่2อีกข้อหนึ่งนะก็คือ4คูณ 10.3 เวลาเราแสดงวิธีนะคะวิธีทำนะคะเราก็จะเอา ตัวทศนิยมก่อนนะคะเป็นตัวตั้งก็คือ 10.3 คูณด้วย4นะคะ แบบนี้เหมือนการคูณปกติเลยแล้วก็เราก็มาหาผลคูณ4คูณ3ได้เท่าไหร่คะ4คูณ3ได้เท่าไหร่เอ่ย4 3 12 ใส่2ทด1นะคะตรงนี้ต่อไปตรงนี้มันมีจุดใช่ไหมเราก็ใส่จุดให้ตรงกันนะคะ4 4คูณ0ก็ได้0ดึงอะไรลงมาคะ
ไปเอา
ดึง1ลงมาต่อไป4คูณ1ได้เท่าไหร่คะ4 1 4 1
สี่
4 1 4แสดงว่าข้างบนนะคะคำตอบจะเป็น 41.2 นะคะ 41.2 ทีนี้ด้านล่างตรวจสอบความสมเหตุสมผล เราจะตรวจสอบความสมเหตุสมผลอันดับแรกเหมือนข้อที่1เราจะทำยังไงก่อนคะเราต้องประมาณค่าตัวตั้งใช่ไหมตัวตั้งเนี่ยตัวที่เป็นจุดทศนิยมก่อนเราประมาณค่าให้มันเป็นจำนวนเต็มสิคะจะได้เท่าไหร่ เขียนตรงไหนดีตรงนี้นะคะ เขียนข้างๆนะ 10.3 เวลาประมาณค่าจำนวนเต็มจะได้เท่าไหร่คะ ลืมหรือยังประมาณค่าจำนวนเต็ม
10
เก่งมากจะได้เป็น10นะคะ ต่อไป บรรทัดที่2เอาอะไรคะเอาคำตอบที่เราประมาณค่าเมื่อกี้มาคูณด้วยตัวคูณ เราได้เท่าไหร่เราได้10ใช่ไหม เราได้10 10ต้องคูณด้วยอะไรคะ คูณด้วยอะไรคะ
10ต้องคูณด้วย4ค่ะ
เก่งมาก10คูณด้วย4จะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย10 1 10 12 20 13ตอบเป็น40นะคะต่อไปบรรทัดที่3ดูตัวอย่างเมื่อกี้เอา
4
อะไรคะเอาตัวที่เป็นตัวตั้งมาคูณด้วยตัวคูณจะประมาณค่าเท่ากับเท่าไหร่มาดูนะคะ
อันนี้ของหนู
เอา 10.3 คูณด้วย4ประมาณค่า จะเท่ากับเท่าไหร่คะจะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ตัวค่าคูณตรงนี้เราคิดได้เท่าไหร่นะคือ40แล้วก็เขียนไป40ตรงนี้ เห็นไหมบรรทัดที่2กับบรรทัดที่3คำตอบจะเหมือนกันนะคะแล้วก็เขียนดังนั้นคุณครูเขียนแทนสัญลักษณ์3จุดนะคะแทนดังนั้นนะคะดังนั้น 41.2 คำตอบที่เราได้ตรงนี้41.2 เป็นคำตอบที่ เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล
ของฉัน เอาคืนมา
สมเหตุสมผลนะคะเขียนตรงนี้เขียนด้านล่างสุดเลยอันนี้บรรทัดสุดท้าย เวลาเราจะดูว่ามันสมเหตุสมผลจริงไหมหนูก็ดูข้างหลังตัวอันนี้มันจะเป็นจำนวนเต็มใช่ไหมคะดูข้างหลัง4นะคะ4ก็คือ1 1ก็ต้องกลายเป็น40เหมือนข้อที่1ก็เหมือนกัน เราจะประมาณค่าเป็นเท่าไหร่คะ7เพราะว่ามันเป็นเท่าไหร่แล้วมัน6 6ใกล้ 6ใกล้กับอะไรคะใกล้กับ10ที่สุดแสดงว่าเนี่ยมันใกล้เป็น7แล้วอันนี้เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล เสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วมีใครเสร็จแล้วบ้างทุกคนเสร็จหรือยัง อันนี้ละเสร็จแล้วนะคะต่อไป มันมีทั้งหมดกี่ข้อคะเรื่องนี้ 8เดี๋ยวคุณครูจะยกอีก1ตัวอย่างนะคะ แล้วก็ให้หนูทำเองอีกสัก2ข้อได้ไหมคะ ทำ2ข้อได้ไหม
ได้ค่ะ
ให้คุณครูทำข้อไหนคะ มันมีทั้งหมด8เดี๋ยวเราจะทำสัก คุณครูยกตัวอย่าง3ให้หนูทำอีก2ทำ5ข้อพอนะคะ ทำข้อไหนดี
ข้อสามค่ะ
ทำข้อ3นะคะ ข้อ3โจทย์ให้คือ25คูณ 2.9 ใช่ไหมคะ แล้วก็ตั้งเอาตัวที่เป็นจุดทศนิยมก่อนเลยมาตั้งนะคะ2 จุดอะไรคะ 2.5 เป็น 2.9 คูณ 25เดี๋ยวเราจะเขียนเป็นจำนวนเต็มอย่างนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยใส่จุดทีหลังนะคะ 5 คูณ 9 ได้เท่าไหร่คะ 5 9 5คูณ 9 ได้เท่าไหร่
45
45 ใส่ 5 ทด 4 ต่อไป 5คูณ 2 เป็น 5 2 10 10บวก 4 เป็น 14 ใช่ไหมคะ เป็นอย่างนี้ ต่อไป 2 5 เสร็จแล้วใช่ไหม 5 คูณกันหมดแล้วทุกหลักแล้ว ต่อไป 2 2คูณอะไรคะ 2คูณ 9 ตรงนี้ใส่จุดให้เขา 2คูณ 9 ได้เท่าไหร่คะ
8
18 ใส่ 8 ทด 1 2คูณ 2 เป็น 4 4บวก 1 เป็นอะไรเอ่ย เป็นเท่าไหร่คะ
เป็น5ครับ
เป็น 5 ทีนี้ ตรงนี้เราก็เติม 0 ลืมหรือยังการคูณปกติลืมหรือยังคะ 2 หลักกับ 2 หลักลืมหรือยัง ก็มาเอา 5บวก 0 ได้เท่าไหร่คะ 5บวก 0 ได้ 5 นะคะ ต่อไปตรงนี้ก็เป็นจุด 4 4บวก 8 ได้เท่าไหร่คะ
12ค่ะ
ใส่ 2 ทด 1 1บวก 1บวก 1 เป็น 2 2บวก 5 เป็น
7
7 แสดงว่าคำตอบจะเป็น 72.5 72.5 เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเรามาประมาณค่าความมาตรวจสอบความสมเหตุสมผลกันนะคะอันดับแรกก็คือประมาณค่าจำนวนเต็มของ 2.9 จะกลายเป็นเท่าไหร่คะจำนวนเต็ม เท่าไหร่คะ ใครตอบได้
3
ได้เป็น3นะคะ เพราะว่าข้างหลังจุดมันเป็น9แล้วใช่ไหมคะ9อยู่ในแถบที่ต้องมาบวกเพิ่มอีก1ก็กลายเป็น3ต่อไปประมาณค่าเสร็จแล้วถ้านักเรียนลืมย้อนมาดูตัวอย่าง เราเอาจำนวนไหน เอาจำนวนที่เราประมาณค่ามาคูณกับตัว อะไรคะ ตัวคูณ ก็เอา3มาคูณกับตัวคูณคืออะไรเอ่ย คือ25จะเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เนี่ย อย่างอันนี้
5ค่ะ
จะเท่ากับ75ใช่ไหม เราก็เอามาหาผลคูณปกติเลย จะเท่ากับ75บรรทัดที่3ต้องเอาอะไรเอ่ย บรรทัดที่3ต้องเอาอะไรคะ ดูตัวอย่างใหม่ก็ได้เอาอะไรคะ
เอา
ดูตัวอย่าง
2.9
เอา 2.9 คูณอะไรคะ
25ค่ะ
คูณ25 ประมาณค่าเป็นเท่าไหร่คะ ตรงนี้ประมาณค่าต้องเป็นคำตอบตรงไหนที่เราหาได้ตรงไหนบรรทัดไหน
75
75 ถูกต้องค่ะ ถูกแล้ว ต่อไปบรรทัดสุดท้ายดังนั้นอะไรคะ ดังนั้นอะไร ดูตัวอย่าง ดังนั้น เนี่ย 41.2 มาจากไหน ก็คือเป็นคำตอบที่ตรงนี้ใช่ไหมที่เราหาผลคูณใช่ไหมคะ เราก็เอาดังนั้น ข้อนี้ล่ะต้องเป็นเลขอะไร ต้องเป็นเลขอะไรคะ ดังนั้นอะไร
72
72.5 เป็นคำตอบที่อะไรคะ คำตอบที่สมเหตุสมผล ตอบได้เลย อันนี้ก็คือเวลาเขาจะตรวจสอบความสมเหตุสมผล เขาจะดูว่า 72 เนี่ย ใกล้ 75 ไหม หรือว่าใกล้ 80 ก็คือจะใกล้ 75 มากกว่า ก็คือคำตอบข้อนี้คือเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะ ทุกคนพอทำได้ไหมคะ
ไม่
ได้ค่ะ
ทำได้นะคะ ถ้าทำได้เดี๋ยวคุณครูให้ทำอีก2ข้อนะ ให้หนูเลือกทำได้เลยระหว่างข้อ 4 5 6 7 8 นะคะ
ค่ะ
ทำแค่2ข้อ ทำเสร็จแล้วก็ส่งคุณครูได้เลยนะคะ วันนี้เข้าเรียนทั้งหมด โอเค เดี๋ยวคุณครูเช็ค อย่าลืมส่งใบงานนะคะ
ว่าทำกี่ข้อคะ
ทำเพิ่มอีกแค่2ข้อลูก ทำ2ข้อ
แต่ว่าคะ
แล้วแต่หนูเลย หนูเลือกได้เลยจ้ะ ระหว่างข้อที่คุณครูยังไม่ได้ยกตัวอย่างมีข้อ 4 5 6 7 8 แล้วทำเฉพาะแค่2ข้อ คุณครูจะดูว่าหนูทำถูกไหม โอเคไหมคะ อาดิลามีอะไรสงสัยไหมคะ จะถามอะไรเพิ่มเติมได้นะ อนุชทำได้ไหมคะ ดานิช
ทำได้ค่ะ
ดานิชล่ะคะ ทำได้ไหม
ทำได้ค่ะ
ค่ะ มัรยามนะ มัรยามทำได้ไหมคะ
ทำได้ค่ะ
โอเค มัรยามตอนนี้ยังไม่มีงานค้างนะคะ นิบาริกทำได้ไหมครับ
ได้
โอเค นุชพัตตาทำได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเค นิบาริกก็ไม่มีงานค้าง อนุชก็ไม่มี 3คนนี้ไม่มีนะคะ ที่เหลือทยอยส่งด้วยนะคะ